สวัสดีครับ การวัดคาปาซิเตอร์นะครับของพัดลมนะครับผมจะเรียกย่อๆว่า C นะครับคาปาซิเตอร์ผมจะเรียกย่อๆว่า C นะครับ การวัดคาปาซิเตอร์พัดลมHATARIด้วยมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ นี่คือพัดลมHATARIนะครับ อันนี้เป็นของดีนะครับผมจะมาวัดดูว่าดีๆมันเท่าไหร่ครับอันนี้ผมจะลองแรงลมให้ดูนะครับ มันก็แรงโอเคครับ อันนี้เป็นของผมใช้เองนะครับ มันก็แรงโอเคเลยครับ ก่อนการถอดวัดนะครับเราจะต้องถอดปลั๊กออกนะครับเพื่อความปลอดภัยครับ ดังนั้นเราก็ถอดสำหรับHATARIจะอยู่ส่วนหัวนะครับคาปาซิเตอร์อยู่ตรงนี้ครับ บางยี่ห้ออาจจะอยู่ข้างใต้นะครับ อยู่ตรงสวิตช์นะครับข้างใต้เลยครับอันนี้ หนึ่งจุดห้า ไมโครนะครับผิดพลาด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ร้อยโวลต์ เอ ซี นะครับตอนที่ ห้าสิบถึงหกสิบ เฮิรตซ์ครับประเทศไทยใช้ ห้าสิบ เฮิรตซ์ครับ การวัด C เราจะต้อง ดึง ต้องถอดสายออกข้างหนึ่งนะครับจะต้องบัดกรีออกมานะครับ ถ้าไม่งั้นวัดค่าอาจจะเพี้ยนนะครับ ดึงแล้วก็ ทำการวัดเลยนะครับ แล้วก็ปรับมาที่ ตรงนี้นะครับ ที่ย่าน C นะครับแล้วต้องกดปุ่มเหลืองด้วยนะครับสำหรับฟลุกต้องกดปุ่มเหลืองด้วยนะครับ หลังจากวัดแล้วนะครับได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ไมโครฟาราดครับ อันนี้ต้อง หนึ่งจุดห้า นะครับ ผิดพลาด ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ลบจุด ศูนย์เจ็ดห้า นะครับ สำหรับสายวัดดูนะครับ อันนี้สำหรับดิจิตอลแล้วสำหรับสายวัด อันนี้เป็นคาปาซิเตอร์แบบอะไรนะ แบบกระแสไฟสลับครับวัดด้านใดก็ได้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับไมโครฟาราดเหมือนกันครับวัดด้านใดได้นะครับเพราะมันไม่มีขั้วนะครับ อันนี้ตกไปเล็กน้อยนะครับ แรงลมก็จะหย่อนลงไปหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ถ้าแห้งก็คือไม่มีค่าไมโครฟาราดครับ อันนี้ยังใช้ได้นะครับแต่ถ้าเปลี่ยนใหม่ก็จะดีครับเป็น หนึ่งจุดห้า เต็มๆนะครับมันก็จะได้แรงลมที่แรงขึ้นนะครับเป็นแบบมาใหม่ๆนะครับ อันนี้ก็ตกไปเล็กน้อยครับแต่ก็ยังใช้ได้นะครับ อันนี้การวัด C ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ประกอบเข้าไป ถ้าเราเพิ่มค่า C เป็นสองไมโครนะครับ มอเตอร์ก็จะเสียง่ายนะครับแต่แรงลมก็จะแรงขึ้นครับ แต่ถ้าหย่อนลงมาก็จะเบาลงครับ มันก็จะเบาลงเบาลง แต่ถ้าแห้งเลยพัดลมก็จะไม่หมุนครับ สำหรับบทนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ